เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ 18 ตุลาคม 2566 ค่ะ ดิฉันก็ยังพาท่านผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่อุทยานบุญนิยมค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่กลางร้านนะคะ ไม่ใช่หลังร้านค่ะ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณแพ็คแล้วก็หั่นเตรียมสำหรับที่จะไปบริการหน้าร้าน ก็จะมีการบูรณาการการศึกษาเช่นเคยค่ะ โดยแผนกนี้นะคะ ถือว่าสำคัญนะคะ เป็นไฮไลท์ของงานเช่นกัน ก็คือเรื่องซาลาเปาต่างๆ ที่เราผลิตอยู่ในชุมชนอยู่ที่ละโรงขนมปังปังของเรานะคะ แต่ว่าเราก็จะนำซาลาเปาเหล่านั้นน่ะมานึ่งเพิ่มเติม แล้วก็นำจำหน่ายหน้าร้านค่ะ ตรงนี้นะคะสำคัญที่จะต้องมีการบริหารจัดการโดยครูแล้วก็นักเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศกค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับครูที่ดูแลกันเลยนะคะ เจริญธรรมค่ะ
เจริญธรรมค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อนันทยานุสินชื่อเล่นชื่อยุ้ยค่ะ เป็นครูประจำฐานซาลาเปาค่ะ
บริเวณตรงฐานนี้นะคะ มีการบริหารจัดการยังไงบ้าง แล้วมีนักเรียนแล้วก็นักศึกษาที่มาช่วยงานกันกี่คนคะ
ฐานนี้มี3คนค่ะ มีน้องแพรวน้องปี่น้องฟาร์ม แล้วก็ทุกๆคนคล่องแคล่วกันอยู่แล้วเนาะยุ้ยก็แค่บริหารจัดการแค่ว่ามีซาลาเปาออกมาให้พอขาย นึ่งให้ทันขาย แล้วก็ดูว่าหน้าไส้ไหนเนี่ยจะต้องเข้าตู้เย็น ไส้ไหนควรจะขายออกก่อน บริหารให้ ไม่มีการเสียหายของของ แค่นั้นเองนอกนั้นน้องๆสามารถทำงานเองได้ไม่มีปัญหาเลย
ในส่วนที่เขาต้องทำเองเนี่ยค่ะ ตรงไหนบ้างคะ
ก็มีน้องๆจะนึ่งซาลาเปานะคะซาลาเปาเนี่ยสุกมาแล้วจากข้างในแต่ว่าเราจะต้องมาอุ่นอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ลูกค้าได้ทานหน้าร้านแบบร้อนๆเนาะเราก็จะดูว่าไส้ไหนออกเร็วไส้ไหนออกช้าเราก็นึ่งไปตามนั้นโดยน้องๆนี่แหละเป็นคนบริหารจัดการเองยุ้ยแค่ observe เฉย
อ๋อเขาก็จะดูหน้าร้านเองว่าขาดอะไรตรงไหน
ๆใช่ ใช่ค่ะยุ้ยแค่ไป observe ช่วยเฉยๆ ค่ะเอาน้องฟาร์มเต็มแล้วค่ะลูกเอาไปหน้าร้านเลยค่ะ
อ๋อตรงนี้พอนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเขามาแพ็คเพราะว่าไปแพ็คหน้าร้านคงไม่ทันนะคะ
ไม่ทันใช่
เดี๋ยวเรา
หน้าร้านจะมีตู้เล็กๆอยู่ใบหนึ่งเดี๋ยวตามน้องฟาร์มไปดูเลย
ค่ะเดี๋ยวตามน้องปาล์มไปดูนะคะขอบคุณคุณยุ้ยค่ะ นะคะตอนนี้เราก็กำลังตามน้องปาล์มนะคะเส้นทางซาลาเปาหลังจากที่มาจากโรงขนมปังที่ชุมชนแล้วเรานำมานึ่งนะคะนำมานึ่งเสร็จแล้ว ก็นำมาบริการลูกค้าที่ด้านหน้าค่ะ ถือว่าอย่างที่ ครูได้บอกนะคะว่าการบริหารจัดการซาลาเปาเนี่ยอยู่ที่เด็กทั้งหมดเลยค่ะหน้าร้านก็เป็นนักเรียนนะคะโอ้ซาลาเปาร้อนๆใหม่ๆ ก็จะเป็นที่นิยมของลูกค้าเลยนะคะ
มันโบว่าท่านเห็นมา
นี่นะคะ เด็กๆเขาก็จะต้องคุยกับลูกค้าด้วยนะคะเพราะว่าครูจะดูแลเป็นที่ปรึกษาเขาแค่นั้นเอง เขาก็ต้องตอบนะคะว่าไส้เป็นอะไร
เป็นไส้หวานค่ะ
โอ้ใส่ตัวเหลืองน่ะบอก
ค่ะ
แต่ว่าเอามาผสมกัน
เพราะว่าซาลาเปาก็ต้องยอมรับนะคะว่าเป็นงานศิลปะจริงๆค่ะมีหลากหลายสีมากเลย ซึ่งลูกค้าก็ต้องถามตลอดใช่ไหมคะแพรว
ค่ะ
ซาลาเปาเราเหมือนกันทุกวันไหมคะเกือบ
ไม่เหมือนกันเลยค่ะ <laughs> บะหมี่ค่ะ
อ๋อลูกค้าเริ่มบ่นเลยนะคะไม่เจอหมั่นโถทำไมหมั่นโถไม่มีล่ะคะ
วันนี้มันโทรมาแค่กล่องเดียว
อ๋อมาน้อย
มันหมดตั้งแต่เช้าแล้ว
เพราะว่าอย่างดูอย่างเงี้ยเพราะว่าร้านเราเนี่ยงานซาลาเปาเหมือนงานศิลปะเลยเนาะ
ค่ะ
พออย่างที่อามาทุกวันเนี่ยสีก็ต่างกันเรามีการบริหารจัดการด้านหน้าร้านยังไงบ้างคะ
ก็ ยังไงล่ะก็อธิบายให้ลูกค้าฟังค่ะว่าแบบ มันเป็นยังไง สีมันไม่เหมือนกันไส้มันไม่เหมือนกันบ้างเลย
มีเขาถามไหมว่าเออนี่มันไส้เอ้าผัดกะเพราไม่เคยเจอใส่อะไรบ้างมีไหมคะ
มีค่ะ
แล้วเราตอบได้ไหม
มันก็บอกว่ามันก็ทำจากผัดกะเพรานั่นแหละค่ะหนูไม่รู้จะอธิบายยังไง
แล้วมีลูกค้าบอกไหมจะเอาอย่างงู้นจะเอาอย่างนี้เอ๊ะทำไมสีนี้วันนี้ทำไมเป็นสีนี้มีพูดมาบ้างหรือเปล่า
ก็มีแบบมีแค่แบบเอาสลับกันได้ไหมแบบรวมกันได้ไหมแบบแค่นี้
แล้วเราตอบลูกค้ายังไงคะในเมื่อเราเนี่ยเราแพ็คมาแล้วเป็นอย่างเงี้ยพอสลับเรา
ก็ ก็จับในตู้ให้ไหม
อ๋อก็คือแก้ไขปัญหาไป
ใช่
ยังไม่ได้บอกท่านผู้ชมนะคะน้องแพรวแนะนำตัวนิดนึงอยู่ชั้นไหนคะ
อยู่ปวชปี3ค่ะ
ปีสุดท้ายแล้วเรียนสาขาอะไรคะ
ใช่ เรียนเกษตรค่ะ
เรียนเกษตรเกษตรเกี่ยวกันกับอะไรกับซาลาเปาไหมอะ
ก็ ก็น่าจะเกี่ยว
ได้ไปใช้อะไรเกี่ยวกับเรื่องเกษตรบ้าง
<laughs>
อ้าวเกษตรแล้วมีผลผลิตทางการเกษตรเราก็ต้องเจอลูกค้าใช่ไหม
ใช่
อันเนี้ยถั่วเหลืองถั่วอะไรเราปลูกได้ไหม
ได้ได้ แล้วก็ เอาที่เราปลูกมาทำอันนี้ได้ค่ะ
ช่วงแรกจำได้ไหมว่าไส้อะไรที่พวกเราปลูกแล้วก็เอามาขายได้ดีที่สุด มันโอกินาวาใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ
<laughs> ลืมค่ะทำเยอะเพราะว่ามันโอกินาวาวันแรกๆเยอะเนาะรู้สึกว่าตอนนี้มันเริ่มน้อยลงอ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะมันม่วงเงี้ยก็ลูกค้าถามหาเยอะมากมีแค่2 วัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเด็กที่เรียนสาขาปลูกพืชผักนะคะเขาก็จะรู้เนาะเรารู้แล้วนะว่ามันเวลาเราปลูกเนี่ยธรรมดาเราก็จะกินแค่มันต้มมันนึ่งแต่ตอนเนี้ยเรารู้แล้วมันสามารถมาแปรรูปมาเป็นซาลาเปาแล้วก็ขายดีด้วยอย่างในฐานะที่แพรวอยู่ในเรื่องทำกสิกรรมมาตลอดเนี่ยสมมติว่าเรามีมันอยู่แปลงนึงเนี่ยคิดว่าตัวเองสามารถที่จะบริหารจัดการมันในแปลงนั้นได้ไหม
พ่อติดใจ ก็น่าจะได้ค่ะ
คิดว่ามันเนี่ยเอามาทำอะไรได้บ้าง
ก็เอามาแปรรูปเอาไปขายเป็นหัวได้อะไร
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามาอยู่ตรงเนี้ยเราได้องค์ความรู้อะไรบ้างแล้วก็เราคิดว่าเราจะนำความรู้นั้นไปต่อยอดยังไงได้บ้างคะ
ก็เรียนเกษตรหนูก็ เรียนเกี่ยวกับพวกนี้ก็ปลูกแล้วก็เอามาขายได้ก็ได้ทำตรงนี้ก็ได้เอามาฝึกขายด้วยค่ะ
โอ้ยตัวนี้สำคัญนะ
ใช่ค่ะ
ฝึกขายจริงนี่สำคัญเลยเราได้อะไรเกี่ยวกับการฝึกขายของนี้บ้างคะ
ก็ได้กล้าพูดคุยกับลูกค้าค่ะกล้าตอบโต้อะไรด้วย
ตัวนี้สำคัญเลยเนาะนะคะก็ตอนนี้น้องแพรวก็ปีสุดท้ายแล้วนะคะปวชปี3ก็หวังว่าในสิ่งที่องค์ความรู้ต่างๆทั้งเรื่องการทำกสิกรรมและนำมาแปรรูปมาทำเป็นอาหารแล้วก็ต่อยอดถึงขนาดว่าถ้าจบไปแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะปลูกพืชผักได้เองอยู่แล้วแล้วก็สามารถแปรรูป มาจำหน่ายอย่างเงี้ยก็ถือว่าในสิ่งนี้นะคะสมาสิกขาได้ให้นักเรียน1คนเนี่ยค่ะได้เรียนรู้ให้รอบด้านจากประสบการณ์จริงๆของเขาค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ